ท่านผู้ชมครับ GuideUbon .com พาเที่ยวอุบลอย่างคนอุบลเที่ยว วันนี้เรายังอยู่ในบรรยากาศของงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาอุบลราชธานีประจำปี 2557 นะครับและตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านคำปุนครับ
สวัสดีครับผม
บ้านคำปุนเปิดปีละ1 ครั้ง
ครับผมในปีนี้เราเปิดวันที่
ครับ
11 12 และ 13 นะครับ
โอ้ปีนี้เปิด3 วันเลย
ครับผม
เวลากี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะครับผม
9 นาฬิกาถึง 17 ถึงตอนเย็นเลยนะครับผมเรียกว่าเที่ยวงานแห่เทียนแล้วก็มีเวลาว่างตอนไหนก็
ใช่ครับผม ใช่ครับ
มาเที่ยวที่นี่ได้เลย
ยินดีเลยครับ
ครับผม ในบ้านคำปุนมีอะไรบ้างครับ
วันนี้เราจะมีนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องของการทอผ้านะครับแล้วก็ผ้าที่ใช้ในประกอบในภาพยนตร์แล้วก็การสาธิตการทำเทียนแล้วก็
โอ้
ดนตรีพื้นบ้าน
เยอะเลย
ในแถบอีสานครับผม
เยอะเลยมากมายเลยครับผมและกฎเกณฑ์กติกาที่จะเข้าไปชมนี่เข้าไปชมยังไงบ้างครับเนี่ย
ค่าเข้าชมนะฮะบัตรท่านละ100 บาทครับผม
บัตรท่านละ100 บาท
ครับผม
ครับผม รายได้
ทั้งหมดนี้รายได้ทั้งหมดนี้เราจะสมทบทุนให้กับทางโรงเรียนแล้วก็วัดนะครับผมใน
อ๋อ
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
คือเท่าที่เคยถามมานี่เคยรู้มานี่คือรายได้ทั้งหมดนี่คือไม่ได้หักค่าใช้จ่ายเลย
ไม่หักค่าใช้จ่ายเลยครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วพอเราเข้าไปข้างในแล้วก็มีอาหารของว่างมีเครื่องดื่ม
ใช่ครับ
มีการแสดงมีโชว์มีอะไรเยอะแยะเลย
เรามีเครื่องดื่มแล้วก็มีของทานเล่น
ครับ
ครับบริการกับผู้นักท่องเที่ยวนะครับ
ครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี่คือไม่ได้เอามาหักอยู่ตรงนี้เลยคือ100ที่เหมือนกับว่าได้มีส่วนร่วม
ไม่เลยครับผม บริจาคเต็มๆเลยครับ
บริจาคทำบุญได้ทำบุญด้วยกันเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
โอ้โหครับผมท่านผู้ชมครับถ้ามาเที่ยวงานประเพณีเทียนพรรษาแล้วครับอย่าลืมมาแวะบ้านคำปุนนะครับถ้าพลาดปีนี้ก็ต้องรอปีหน้าเลยปกติแล้วว่ามากรุ๊ปทัวร์มา1กรุ๊ปทัวร์2กรุ๊ปทัวร์จะมาขอเปิดบ้านคำปุนนี่ไม่มีทาง
ครับ เราไม่ได้เปิดให้ครับ
ไม่ได้เปิดไม่ได้บ้านคำปุนไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไม่ได้เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ครับผม
โอกาสดีๆปีละครั้งนะครับท่านผู้ชมผมอดใจไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปชมนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นสวนดอกไม้ครับ บรรยากาศการตกแต่งสวนดอกไม้ ครับ
แล้วก็อันแม่ลูกมันที่อัน
โอ้ โทษนะครับอันนี้ทำอะไรครับ เขาเรียกว่าสาวไหมเหรอครับโอ้ทำยังไงมั่งครับเนี่ยทำยังไงมีหม้อต้มด้วย แล้วดึงขึ้นมายังไงครับดึงเป็นเส้นมีเส้นบางๆด้วยท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมครับนี่มีเส้นบางๆเป็นเส้นใยของไหมผมเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย เส้นไหมที่เราเอามาทอผ้าเนี่ยเหรอครับมาจากอย่างนี้เลย ครับผม นี่เราต้องมาดูคนสาวไหมด้วย <laughs> นี่ครับนี่ครับคนสาวไหม นี่ครับดึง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 มาแล้วก็อยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับเห็นไหมครับเหมือนฝอยทอง ครับ นี่ครับท่านผู้ชมบรรยากาศของโรงทอผ้าของบ้านคำปุนครับ มีวันนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับ
เอียงมากนี่หนึ่งสองสาม ยังนะลูก ได้ยังคะ
ท่านผู้ชมครับนี่ครับบรรยากาศการสวัสดีครับ ขออนุญาตครับ อันนี้เป็นการทำโชว์หรือว่าปกติก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วครับ ปกติทุกวันคือทำอย่างนี้อยู่แล้ว โอ้โหผ้าแสดงว่าผ้าไหมของบ้านคำปุนนี่คือไม่ได้ใช้เครื่องจักรเลย เป็นการทอผ้าทีละผืนทีละผืนอย่างนี้โอ้
อะไรตลอดเก็บพวกอะไร
โหแปลว่าที่ผมมาเห็นอยู่ตรงนี้นี่คือเป็นการทำงานจริงๆปกติทุกวันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ปกติทุกวัน
โอ้โหวันนี้ท่านผู้ชมครับโชคดีมากๆเลยที่เราได้มีโอกาสได้มาเห็นการทอผ้าไหมของบ้านคำปุนนะครับ ผืนนี้ใช้เวลานานไหมครับเนี่ยคาดว่าประมาณ
ถ้า เป็นลายเป็นผ้าถุงผ้าลาย
ครับ
ก็2 เดือนค่ะ
2 เดือนกว่าจะได้ผืนหนึ่ง โอ้โห โอกาสเดียวนะครับท่านผู้ชม วันที่ 11 คือวันนี้นะครับ 12 13 นะครับมาเที่ยวงานแห่เทียนแล้วก็มาชมบ้านคำปุนครับมาชมการทอผ้าไหมทอจริงๆนะครับไม่ได้ทำโชว์นะครับอันนี้คือทำทุกวันอยู่แล้ว ผมพาท่านผู้ชมชมบรรยากาศนะครับ ครับผม วันนี้เป็นบรรยากาศซุ้มอาหาร ครับ
ทำบุญหมดนะฮะ
โอ้โหท่านผู้ชมตรงนี้เด็กเด็กเยอะมากราวกับกิจกรรมวันเด็กครับท่านผู้ชม สวัสดีค่ะทำอะไรคะลูก ทำอะไรคะ นี่ทำดอกโอ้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  ผมเห็น นี่ครับนี่ครับดูนะครับแล้วเดี๋ยวทำยังไงครับเนี่ยเราจะแกะออกยังไงเอ่ยเราจะแกะดอกผึ้งยังไง
จริงๆมัน
น่าท่านผู้ชมดู อันนี้เรียกว่ามืออาชีพครับ นี่ครับนี่ครับไหนครับทำยังไงครับลองทำให้ดูอีกอันหนึ่งได้ไหมครับ
จุ่มแค่นี้พอ
แค่นี้พอ
จุ่มแล้วลง
จุ่มเลยครับนั่น
ลงตรงๆดิเมื่อกี้เราแบนลง
จุ่มแล้วก็มาจุ่มน้ำครับผม
จริงๆมันสะบัดมันจะออก อันนี้มันไม่ออกแล้วเพราะมันโดนสีเขียว
นี่ครับ สนุกสนาน นี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่ง เขาเรียกว่าทำดอกผึ้งใช่ไหมครับ
ครับผม
เรียกว่าทำดอกผึ้งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่อยู่ใน
แบบโบราณสมัยโบราณเขาจะเป็นดอกผึ้ง
สมัยโบราณคือทำอย่างนี้เลย
ครับต้นผึ้งปราสาทผึ้ง
ครับ
ปราสาทผึ้งแบบโบราณ
อ๋อ
สมัยใหม่จะเป็นเทียนก้อนเลย
ใช่ครับเอาเทียนก้อนไปแปะแปะแปะเลยผมเห็นอยู่ แต่ว่าถ้าจริงๆเป็นแบบโบราณนี่ครับท่านผู้ชมนี่ปราสาทผึ้ง อันนี้เป็นแบบแนว แบบโบราณจริงๆแล้วติดยังไงครับ
จะติดแล้วเอาตะปูไปเสียบ
ครับ
มาเสียบ
เสียบเดี๋ยวผมลองดูนิดนึง นี่ ครับผม
ครับ
นี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับวันนี้โอกาสดีๆมากๆเลยที่ผมมาได้มาบ้านคำปุนแล้วนะครับแล้วผมเจออาจารย์มีชัยแต้สุจริยานะครับผมเป็นเจ้าของบ้านคำปุนนะฮะซึ่งปกติแล้ว คือจะขอเข้ามาก็เข้าไม่ได้เพราะที่นี่เป็นโรงงานทอผ้านะครับไม่ได้เปิดรับนักท่องเที่ยวเลย
เป็น บ้านพักส่วนตัวด้วยครับ
อ๋อนี่เป็นบ้านพักอาจารย์พักอยู่ที่นี่เลยเหรอครับ
ครับครับ ครับครับ
แล้ว แต่ละปีเนี่ยเปิดบ้านคำปุนนี่มาเรามีแนวคิดยังไงครับเราถึงได้เปิดบ้านคำปุนครับ
อย่างแรกเลยนะครับก็คืออยากจะ ถ่ายทอดนะครับแล้วก็เผยแพร่ วัฒนธรรมในการทอผ้าของอุบลเราเนี่ยครับ
ครับ
ให้ทั้งคนอุบลแล้วก็แขกที่ได้เข้ามาในอุบลในช่วงแห่เทียนเนี่ยได้ชมนะครับเรียกได้ว่าเรา มีแบบแผนต่างๆที่ มีมาเป็นเวลาช้านานแล้วเราคิดว่าบ้านคำปุนเนี่ยก็พยายามที่จะอนุรักษ์แล้วก็พัฒนางานบางอย่างให้ดีขึ้นด้วยครับ
ครับผม บ้านคำปุนเปิดวันสำหรับปีนี้เปิด 11 12 13
ครับ3 วันครับ
3 วันนะครับ
ครับ
3 วันท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมผ่านมามีการทอผ้าด้วย
ครับ
เห็นคนที่ทอผ้าบอกว่าปกติก็ทอกันอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้ว
ครับ
เรียกว่างานนี้คือเปิดบ้านเนี่ยให้เห็นการทำงานจริงๆของในโรง
ครับ
ในบ้านนี้นี่เลยบ้านคำปุ่นเลย
อาจจะเห็นน้อยลงครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็ต้องการพื้นที่เพื่อกิจกรรมอื่นนะครับเช่น
อ๋อ
เราจะบริการเรื่องเครื่องดื่มอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็ต้องย้ายกี่ทอผ้าไปประมาณ10เกือบครึ่งหนึ่งครับเพื่อที่จะพื้นที่
แต่นี่ผมก็ยังเห็นเยอะอยู่เลยนะฮะผมก็เจอทอผ้า
ครับหรือว่ายังเยอะแล้วก็เราจะเก็บเทคนิคที่สำคัญไว้เช่น
ครับ
ผ้ากาบบัวซึ่งผ้าเอกลักษณ์ก็ดีนะครับแล้วก็ยังมีผ้ามัดหมี่ผสมเทคนิคพิเศษแล้วก็มีผ้าทอยกทองนะครับอันนี้เราก็จะได้เห็นเทคนิคที่สำคัญ
ครับ ครับ ผมเห็นที่ประชาสัมพันธ์ไปบอกว่าที่เนี่ยมีทอผ้าที่เอาไปใช้ในภาพยนตร์ด้วยเรื่องอะไรเหรอครับผม
นเรศวรครับภาพยนตร์นเรศวรครับ
ภาพยนตร์เรื่องนเรศวร
ครับก็ทำตั้งแต่ตอนแรกจะเป็นของพระเอกเป็นหลักนะครับแล้วก็เป็นตัวเอกฝ่ายชาย
โอ้ โห
นอกจากนี้ก็มี นักแสดงฝ่ายหญิงที่เป็นไทยนะครับเช่นพระสุพรรณกัลยาเป็นต้น
โห
นะครับแล้วก็เราก็เริ่มทำตั้งแต่อัศวีไทย
ครับ
ท่านมุยด้วยครับ
โอ้ท่านผู้ชมผมฟังแล้วขนลุกเลยเรียกว่าขนาดกองถ่ายอยู่กรุงเทพอยู่อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เวลาจะใช้ผ้าทอ ของดารานักแสดงนี่
ครับ
มาเอาถึงบ้านคำปุนเลย
ครับก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจว่าคนอีสานเรานะครับสามารถที่จะ เรียกว่า present หรือว่าแสดงออกเรื่องวัฒนธรรมในการใช้ผ้าของสมัยอยุธยาได้โดยที่ได้รับคำชมพอสมควรครับก็ยังไม่มีคำตำหนิเราเรียกได้ว่าคนอุบลเราเองก็มีศักยภาพในการที่จะทำงานในเรื่องสืบสานแล้วก็
อืม ครับ ครับ
สามารถที่นำเสนอไปทั่วโลกได้ครับ
ท่านผู้ชมครับผมว่าอาจารย์มีชัยเนี่ยได้รางวัลเป็นอะไรนะฮะศิลปิน
เป็นศิลปินดีเด่นจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ดีเด่น ครับพอผมฟังแล้วผมยังรู้สึกว่าคือพอฟังอาจารย์มีชัยพูดแล้วเนี่ยผมรู้สึกเหมือนกับภูมิใจในความเป็นชาวอีสาน นะยิ่งโดยเฉพาะยิ่งภูมิใจในความเป็นชาวอุบล
ครับ
ครับผมอ่ะขอเชิญชวนผู้ชมนะครับมาเที่ยวบ้านคำปุน
เช่นเดียวกันครับ ครับ
11 12 13 นี้เท่านั้น
ครับ อนุโมทนานะครับเพราะว่ารายได้ไม่หักค่าใช้จ่าย ทุกบาทเริ่มตั้งแต่ปีแรกถึงปีที่16นี้ก็100 บาทเช่นเดิม
ครับ
รวมทั้งมีขนมเล็กน้อยแล้วก็มีเครื่องดื่มสมุนไพรไทยบริการท่านด้วยนะครับ
อืม อ๋อ
รายได้ทั้งหมดเราจะนำไปการทุนการศึกษาส่วนหนึ่งแล้วก็นำไปบำรุงพุทธศาสนาด้วยครับ
โอ้ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กลองตุ้มประยุกต์นะคะจะมีท่าฟ้อนอยู่นะคะ6ท่า ท่าที่1นะคะคือท่ายกครูหรือไหว้ครู คนอีสานมีความเชื่อว่าถ้าจะทำอะไรก็ตามนะคะจะต้องมีการยกครูหรือไหว้ครู ครูพระนะคะ ท่าที่สองเป็นท่าเอกลักษณ์นะคะของชาวบ้านนะคะที่ สามารถปลูกเมืองแล้วก็ทอผ้าสร้างตนเองนะคะภาษาเราก็สิเป็นภาษา เอกลักษณ์ของคือไทยเป็นบ้านเดียวในจังหวัดอุบลราชธานีคือไทย อุบลค่ะ
จะ ลา ทิ้ง ชาไว้ ไม่ เป็นการ